สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนสะเรนนะครับ คลิปนี้หนุ่มหน้ามนอยู่ที่คอกวัวของ ช่างตัดผมนะครับช่างไผ่นะครับแก เป็นช่างตัดผมนะครับแล้วก็เป็นหมอผสมวัวด้วยนะครับแต่ว่า วันนี้มาพอดีแกติดภารกิจด่วนนะครับไป ดูวัวให้ลูกค้านะครับ หนุ่มหน้ามนก็เลยได้ขออนุญาตนะครับ แก เข้ามา ถ่ายวัวในคอกนะครับให้เกษตรกรแล้วก็เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่ก็เป็นคอกวัวของ ช่างไผ่นะครับ ปกติแม่บ้านแกจะอยู่นี่นะครับแต่ว่า แกไปนั่งคุยกับ ชาวบ้านอยู่ที่ป่ายางฝั่งนั้นนะครับพอดีหนุ่มหน้ามนตอนแรกว่าจะขอสัมภาษณ์แกแต่ว่าแก อายกล้องนิดนึงนะครับเลยได้ขออนุญาตเข้ามา ถ่ายวัวให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คอกนี้หนุ่มหน้ามนนะครับก็เคย เข้ามาถ่ายแล้วนะครับรอบหนึ่ง นี่ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็น แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ นี่บริเวณก็ค่อนข้างที่จะกว้างครับ ที่อยู่ประมาณ 16-17 ไร่น่าจะได้ครับ วัวก็หนาตากว่าเดิมมากเลยครับ นะครับส่วนมากก็จะเป็น วัวสายเนื้อนะครับเป็น แองกัสนะครับแล้วก็เป็นวากิวแล้วก็มีในส่วนของ ชาโรเล่นะครับ เป็นวัวลูกผสมเยอะครับ แต่ว่าจะมีแต่สายเนื้อเป็นส่วนมากนะครับ เดี๋ยวพาชมตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้เป็น ลูกผสมชาโรเล่เพศเมียนะครับตัวนี้ เชื่องนะครับตัวนี้จับได้ ดูหน้าตาครับ หน้าตา แข้งขา เนื้อมาดีมากครับตัวนี้ นี่ครับดูเหลี่ยมตัว ก็จะหัวโล้นธรรมชาติเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้ หนาลึกครับ สายดำครับ น่าจะเป็นแองกัสครับตัวนี้ อาจจะให้ข้อมูลในส่วนของสายพันธุ์กับเพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นสายดำหนุ่มหน้ามนก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเป็นสายดำก็จะมีแองกัสแองกัสแล้วก็เป็นในส่วนของวากิวนะครับ ประมาณนี้ หนาลึกดีครับตัวนี้ ส่วนมากก็จะมีแต่แม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันครับ ยาวดีครับ ดูท้าย ครับ นางเอกของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกผสม บีมาสเตอร์เพศเมียนะครับเป็น วัวอายุประมาณ9 เดือนนะครับไม่เกิน9 เดือนตัวนี้เป็นลูกสาวของ บุชเชอร์นะครับบุชเชอร์เป็น พ่อพันธุ์ บีฟมาสเตอร์เลือดร้อยนะครับ แม่ก็เป็นสายดำนะครับเป็น แองกัสนะครับ ตัวนี้มีใบมีหลอดชัดเจนนะครับตัวนี้ พ่อ เป็นสายบีฟนะครับเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อย บุชเชอร์นะครับดูลักษณะ นะครับแข้งขา ท้องเนี่ยตรงท้องเนี่ยจะด่างนะครับ จะด่างแล้วก็ในส่วนของหางจะมีหางขาวอยู่นิดนึง จะมีลักษณะเป็น สีแดงนะครับ บีมาสเตอร์ก็เป็นวัวสายเนื้อนะครับ ข้อดีของบีมาสเตอร์ก็คือ จะทนต่อสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับก็คือเป็นวัวที่ ทนร้อนนะครับ การพัฒนาถ้าเป็นวัวเลือด 50% 75% 87% หรือว่าสูงขึ้นไปก็ เลี้ยงได้ปกตินะครับคล้ายๆบราหมันนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหา เหมือนกับ ชาโรเล่นะครับชาโรเล่ถ้าเลือดสูงๆก็จะเริ่มมีอาการ หอบหรือว่ากระเสาหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับเป็นสายเนื้อเหมือนกัน สวยมากครับตัวนี้ เป็นวัวหน้าเก็บนะครับ เลือดความเป็นบีฟมาสเตอร์ก็อยู่ประมาณ 50% นะครับ ตีเป็นลูกผสม 50% น่าเก็บมากครับตัวนี้ แข้งขาหัวโล้นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนให้ดูท้าย ครับ นะครับท้ายมาดีมากครับ ท้ายเต็มนะครับแล้วดูแผ่นหลังครับ แผ่นหลังหนาๆนะครับ อันนี้วัวตัวเมียอายุ ประมาณ9 เดือนนะครับ สีแดงนะครับแต่ว่าในส่วนของความสูงเนี่ยจะไม่สูงมากนะครับ นี่ ดูหน้าตาครับ เชื่องนะครับจับได้ครับตัวนี้ ครับครับ นี่ครับ หนามากครับ ไหลหน้ากว้างๆเลยครับตัวนี้ วัวแต่ละตัวก็มีแต่โครงสร้างดีๆทั้งนั้นนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นวากิวนะครับ ตัวที่มีเขาตัวนี้เป็น วากิวครับ จะมีแม่ พันธุ์ชาโรเล่อยู่หนึ่งตัวนะครับเป็นลูกผสมชาโรเล่ไซส์ใหญ่ครับเดี๋ยวหนุ่มน้ำมนต์พาไปดูครับนี่ตัวนี้ครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับใหญ่ยาวใหญ่ยาวนะครับ ใหญ่ยาวกระดูกโครงสร้างดีนะครับเป็นลูกผสมชาโรเล่เลือด 50% นะครับ สวยมากครับ นี่ ไปดูท้ายนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ ไม่ต่ำกว่า650โลครับแม่นี่ สวยเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นคอกนะครับคอกของ ช่างไผ่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกวัวที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับ น่าจะเป็นลูกผสมชาโรเล่นะครับหนุ่มน้ำมนต์เห็นนอนอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับทางนี้ ตรงนี้ก็เป็น ลูกวัวที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับอายุ 2-3 เดือนนะครับ เป็นลูกผสมชาโรเล่นะครับ ตัวผู้หรือว่าตัวเมียตัวนี้ <coughs> เชื่องนะครับไม่ลุกเลย ลุกแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเป็นลูกเล่ ตัวใหญ่นี้ก็เป็นตัวเมียนะครับ เป็นลูกผสมชาโรเล่เพศเมีย วัวเยอะมากครับ ตัวดำตัวนี้น่าจะเป็น ลูกผสมบราหมันครับเพราะว่าดูจาก ลักษณะหน้าตานะครับ แล้วก็ใบหู หูจะยาวนะครับแล้วก็มีตะโหนกนิดนึงตัวนี้ หน้าสวยมากครับ นี่ เป็นลูกผสมบราหมันแน่นอนครับตัวนี้ วัวเยอะมากครับ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนให้ดูรอบๆนะครับ อ๋อตัวน้อยเป็นลูกของแม่ ชาโรเล่ไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ แต่ตัวที่เป็นนางเอกในคลิปนี้ก็เป็น ลูกผสมบีมาสเตอร์เลือด 50% ตัวนี้เลยนะครับ เป็นลูกสาวของบุชเชอร์นะครับตัวนี้อายุประมาณ9เดือนสวยมากครับน่าเก็บมากเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนให้ดูบั้นท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับดูครับ วัวอายุ ประมาณ9เดือนนะครับดู กล้ามเนื้อมาดีมากครับ มีตัวหนึ่งเดินตามครับตัวนี้เดินตาม เชื่องนะครับวัวอยู่นี่จับได้เกือบทุกตัวนะครับ น่าเก็บมากครับตัวนี้ ดูแผ่นหลังครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนสะเรนด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ